สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาแจ้งข่าวครับบ่อที่ เขาจะเปิดหว่านแหครับบ้านปจิกวันที่ 6 มีนาคมครับ ตอนนี้ก็ มีการเลื่อนเกิดขึ้นครับนี่ครับมีการเลื่อนแบบไม่มีกำหนดเกิดขึ้นครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ โอ้ยสงสารคนมาไกลเนาะนี่ต้องแบก ข้าวแบกของกลับกันคืนเลยครับ พี่น้องดู โอ้ยดูครับ นี่ครับขออภัยเลื่อนยังไม่มีกำหนดขอบคุณครับ ทีมงานช่างเก๋าทำแล้ว นี่ครับ ลุงมาจากบ้านไหนนี่นะ
นี่ทุ่งมนแถวนี้แหละ
โอ้ยดีนะอยู่ทุ่งมนครับ
บะโดโน
โอ้นั่นแหละครับ
โมตันดาเนี่ยนี่โงมจนดอลโล
ทำไมไม่โทรบอกเขาก่อน
นั่นแหละนี่แหละการประสานงานที่ผิดพลาดนี่อย่างนี้แหละครับพ่อแม่พี่น้องสงสารคนบ้านไกลครับ โอ้ยเหตุผลอีหยังเนาะถึงเลื่อนบ่มีกำหนด โอ้ย หรือว่าคนในหมู่บ้านทะเลาะกันผลประโยชน์หรือเปล่า <laughs> โอ้ยเสียดายไม่ใช่เสียดายเท่าไหร่ครับสงสารคนอยู่ไกลเด้พี่น้องเอ้ยดีครับ ทีมงานช่างเก๋าว่าไงเนาะนี่ทำไมมาเลื่อนเขานี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย หรือว่ายังไงไม่รู้ นี่ครับ คนก็เอาแพมาลงกันเมื่อกี้ก็เอากลับกันเซลซะเลยครับนี่พวกลุงครับนี่มา ลุงอีกคนนี้อยู่ทุ่งมน โอ้ยนี่ครับเสียเวลาเขาเลย <laughs> โอเคครับผมนี่ครับน้องบ้านปจิก ที่เขาหว่านวันที่ 6มีกุ้งมีอะไรเยอะแยะตอนนี้เลื่อนไปแล้วครับอู้หนุ่มปลาใหญ่มากครับ ตอนนี้เลื่อนไม่มีกำหนดครับ ก็ไม่รู้ว่าทีมงานเขาบริหารจัดการยังไงก็รอลุ้นกันต่อไปจะหว่านวันไหนหรือไม่หว่านหรือจะอะไรยังไงถมที่ทิ้งหรือเปล่า <laughs> โอเคครับพ่อแม่พี่น้องก็นี่ครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปแจ้งเนาะ ใครดูคลิปก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพิ่งมารู้วันนี้เองครับวันก่อนผมให้ผมมารีวิวให้ผมก็รีวิวให้วันที่ 6 หว่านพอมาเอ้าติดป้ายเลื่อนก็ไม่ได้แจ้งผมด้วยผมก็เลยไม่ได้ทำคลิป แจ้งพ่อแม่พี่น้องด้วยครับ โอ้คนอยู่ไกลๆก็ เสียเวลาหน่อยนี่ครับสงสารทุกคนแหละโอเคครับก็ต้องขออภัยคนมาหว่านแหบ้านปจิกทุกท่านด้วยครับ ก็ทีมงานเจ้าของเหมาก็ขอเลื่อนแบบไม่มีกำหนด เนาะก็ขออภัยทุกคนด้วยฝากไว้ณที่นี้ก็อุ๊ชิตับขออนุญาตลาทุกคนไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับนี่ครับลุงเขาจะขนเข้าของกลับแล้ว